สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชายเล่าอุทาหรณ์ไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าจัดแต่ชาน้ำอัดลมทุกวันโดนตัดขา คงพูดไม่ผิดนัก หากจะว่าในยุคปัจจุบันเป็นยุคของเครื่องดื่มที่มีสัดส่วนผสมของน้ำตาลสูง ไม่ว่าจะเป็นชาไข่มุก น้ำอัดลมชาไทย โกโก้ น้ำหวานต่างๆ ซึ่งถ้าดื่มมากไปก็จะทำร้ายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว เช่นเดียวกับชายชาวมาเลเซียวัย ห้าสิบห้า ปีที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานมา สามสิบ ปี และสุดท้ายก็ต้องเสียขาข้างขวาของตัวเองไปตลอดกาล โดยชายคนนี้ได้เล่าถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเอง โดยเขากล่าวว่าตนเองชอบเครื่องดื่มเททาริก หรือชาชักเป็นอย่างมาก ต้องดื่มทุกวันควบคู่ในอาหารทุกมื้อ โดยเขาดื่มทั้งแบบร้อนและแบบเย็น แถมยังบอกอีกว่ามีพฤติกรรมชอบกินอาหารตอนดึกๆ เขายังชื่นชอบของหวานประเภทโรตี หลังกินอาหารเสร็จอีกด้วย ดูจากการจับคู่อาหารของเขาก็ต้องยอมรับว่ามันน่าอร่อยมาก และไม่ดีต่อสุขภาพมากเช่นกัน ชาชักเป็นสาเหตุเดียวของเรื่องทั้งหมดนี้หรือไม่ ตามรายงานกล่าวว่ามีเครื่องดื่มหวานอีกชนิดหนึ่งที่นำเขามาสู่จุดนี้ โดยเขาเล่าว่าบางครั้งหลังจากดื่มชาชักหนึ่งแก้ว ผมก็จะซื้อน้ำอัดลมให้ตัวเองหนึ่งกระป๋อง ผมไม่เคยดื่มน้ำเปล่าแน่นอนว่าอาการป่วยของเขานั้นมาจากการได้รับน้ำตาลมากเกินไป จนทำให้เป็นเบาหวานและเสียขาขวา ในปัจจุบันชายคนนี้ก็ยอมรับว่ากำลังฝึกวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี ด้วยการรับประทานอาหารที่สมดุล และรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเท่านั้น
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ